สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยยี่สิบสอง กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมเรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบสาม ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นรูปไม้แกะสลักนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมก็ได้มาพร้อมกับขาตั้งเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับผมผมจะส่งขาตั้งไปให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมได้รับมาพร้อมกันนะครับผมเป็นขาตั้งโชว์นะครับนี่นะครับผมเป็นงานไม้แกะสลักแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนี่ยนะครับไม้แกะสลักรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นรูปไม้แกะสลักนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆอันนี้ผมก็ขอยังไม่ซูมเข้าไปนะครับผมเพราะว่าเป็นเหมือนจะเป็นพระบูชานะครับพี่เนี่ยนะครับเป็นงานศิลป์เก่าแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่สองนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับนี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นพระบูชาแบบนี้เลยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมดูนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสำริดเงินหรือเปล่านะครับพี่ๆคือผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นงานศิลป์เก่างานศิลป์โบราณเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่สองนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สามนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆหน่อยครับหลวงปู่ทวดนะครับผมที่เป็นกรอบไม้เก่าแบบนี้นะครับแล้วนะครับผมด้านหลังนะครับจะมีเป็นเหรียญเสมานะครับผมทั้งหมดสิบเหรียญนะครับพี่ๆอยู่ในผิวแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สามนะครับผมกรอบไม้เก่าหลวงพ่อทวดรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับนี่นะครับรายการนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะได้ลงรายละเอียดให้ดูองค์พระองค์อื่นกันนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตาสองหน้านะครับผมของนะครับเกจิคณาจารย์ก็คือหลวงน่าจะเป็นหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่เอ่อสี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมจะเป็นปิดตานะครับพิมพ์สองหน้านะครับผมของหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆรายการที่ห้าแล้วนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหมือนกันนะครับพี่แต่จะเป็นคนละพิมพ์กันนะครับอันนี้เป็นองค์ใหญ่กว่านะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่หกนะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่หกใน อี พี นี้นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมรายการนี้นะครับองค์นี้นะครับผมเป็นของหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมราคานี้แบ่งปันให้เลยนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูให้ชอบใจลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์สวยนะครับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมพระผงนะครับหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับพี่ๆพระนครศรีอยุธยานะครับผมเนี่ยครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นพระหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆวัดสระแกนะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขที่แปดนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมก็จะเป็นพระสายอยุธยาเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับจะมีแหวนนะครับผมแล้วก็เป็นหัวเลดนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเป็นเลี่ยมเปิดหน้าผิวแบบนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นรวยมหาลาภนะครับผมรายการนี้แล้วก็จะเป็นเลทนะครับสองรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสองรายการนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอาแหวนออกมาให้ดูให้ชมกันนะครับผมจะเป็นแหวนนะครับรุ่นรวยมหาลาภนะครับพี่ๆรายการที่เก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับรีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นแหวนหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นรวยมหาลาภนะครับพี่ๆเป็นแหวนลงยาแดงลงยาเขียวลงยาน้ำเงินนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหัวเลดนะครับผมหัวเลดรายการนี้ก็แบ่งปันให้พร้อมกันนะครับสองรายการหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาพิเศษเลยนะครับผมเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเลดรุ่นรวยทันใจนะครับผมหลังพญาไก่นะครับพี่ๆรายการที่เก้านะครับผมเนี่ยนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมเป็นเลดหลวงพ่อรวยนะครับผมเนี่ยนะครับวัดตะโกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับรุ่นรวยทันใจนะครับผมต่อโค้ดนะครับผมตรงนี้นะครับอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นพญาไก่นะครับเลทนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับรายการที่เก้าแล้วนะครับผมสององค์นะครับสองรายการนะครับแหวนแล้วก็หัวเลทนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพีรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขที่ สิบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่ สิบใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะมีเป็นยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีรายการหมายเลขที่สิบนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเอ่อเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมเป็นด้านบนนี่จะเป็นเสือตัวเล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมรุ่นแรกนะครับผมรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่หมายเลขที่สิบสองนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะครับพี่ๆแต่อันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับองค์นี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐเนื้อทองแดงนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเป็นปีพศสองห้าศูนย์สามนะครับรายการหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผม ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมวันนี้ผมเน้นย้ำให้ทุกๆ อี พี เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นวัดเกตนะครับพี่ๆสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผมองค์นี้ก็นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับผมถูกใจองค์ไหนอยากดูรูปภาพองค์ไหนนะครับสอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเต่านะครับพี่ๆเอ่อเต่ารุ่นรวยมหาลาภนะครับพี่ๆหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับวัดไร่แตงทองนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นมหาลาภนะครับผมรายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเต่า รายการที่สิบแปดนี้นะครับสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปทุกรายการเลยนะครับองค์นี้พร้อมเลี่ยมสวยมากครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตากระหนกข้างนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับในงานผูกพันธสีมาของหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบนะครับองค์นี้ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับผมเป็นยันหนุมานเชิญธงด้วยนะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับพี่ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่อันนี้จะอยู่มาพร้อมถุงแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญปีน่าจะหนึ่งแปดนะครับนี่นะครับพัดยศปีหนึ่งแปดนะครับผมใช่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ผิวเหรียญองค์นี้กันเลยนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเป็นถุงเดิมนะครับผมแล้วก็มาพร้อมเหรียญแบบนี้เลยนะครับด้านหลังจะเป็นหลังพัดยศนะครับผมเหรียญนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับมาพร้อมถุงเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆตอนที่ผมได้ก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ ยี่สิบสอง นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับเป็นเหรียญมทบเจ็ดนะครับผม ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับมากันด้วยนะครับผม เอ่อเป็นสร้อยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสร้อยนะครับที่เป็นแกะสลักนะครับผมงาช้างแบบนี้เลยนะครับเป็นสร้อยเนื้อที่จะเป็นสีขาวๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมสร้อยเส้นนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ เอ่อเอาหกร้อยบาทนะครับผมเส้นนี้นะครับสามารถหมุนตรงนี้แล้วก็สวมได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับขออนุญาตหมุนออกมาให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมสามารถสวมได้เลยนะครับพี่ๆเป็นสร้อยแบบนี้เลยนะครับผมสามารถ จะใช้ห้อยพระก็ได้นะครับผม นี่นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะสามารถสวมได้ตลอดนะครับผมนี่นะครับขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเศียรช้างนะครับผมตรงด้านหลังนะครับจะมีเป็นตะขอนะครับผมเอาไว้ห้อยพระได้เลยนะครับท่านใดกำลังตามสร้อยเอ่อตามหาสร้อยเอาไว้ห้อยพระอยู่นะครับผมลองดูลองชมรายการนี้ก่อนได้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับผมใน อี พี นี้แล้วนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับของทางช่องก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับทุกองค์สวยตรงตามในคลิปอย่างแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับผมจัดส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ